รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้พบกันเช่นเคยที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโต จากนั้นไปรับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 อยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการหลวงตามาโดยตลอด <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ก็ ใกล้ที่จะถึงงาน ทอดกฐินวัดหัวกระบือ ในปีพ.ศ. 2564 ในปีนี้แล้ว ก็มีญาติโยมท่านสาธุชน ได้โทรศัพท์ไถ่ถามกันมาเป็นประจำมากมายหลายท่านด้วยกันทุกๆวัน ว่าวัดหัวกระบือนี้ จะทอดกฐินเมื่อไร แล้วก็มีใครเป็นเจ้าภาพ ก็ขอชี้แจงแถลงไขว่า ในปีพ.ศ. 2564 นี้ ก็กฐินก็จะทอดกันในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวัน เพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12 โดยมีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทอง ตระกูลลิ้มเลืองโรจน์ ท่านมีกุศลศรัทธาจองเป็นประธาน ในการทอดกฐินสามัคคีณวัดหัวกระบือแห่งนี้ แล้วก็กำหนดว่าทอดในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะวันศุกร์ที่19พฤศจิกายน ก็เป็นวันหมดเขต หรือวันสุดท้ายของเขตการทอดกฐินพอดี โยมกฐินเนี่ยเป็นการละทาน เราทอดได้เฉพาะการโยม ก่อนกำหนดก็ไม่เป็นกฐินหลังกำหนดก็ไม่เป็นกฐินคือก่อน วันแรม1ค่ำเดือน11ก็ไม่เป็นกฐินร้อยล้านพันล้านก็ไม่เป็นกฐิน หลังวันขึ้น15ค่ำเดือน12โยมถวายบอกถวาย500ล้านก็ไม่เป็นกฐิน คือเป็นพระป่านะแต่กฐินนั้นจะต้องทอดกันภายในกำหนดของการละทานหรือเขต ของการกฐินคือวันแรม1ค่ำเดือน11และถึงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันสุดท้าย ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนวัดหัวกระบือก็เก็บตก นะฮะเก็บตก ของการทอดกฐินสามัคคีณวัดหัวกระบือแห่งนี้ ในวันสุดท้าย ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะโยม มาร่วมทอดกฐินสามัคคีกันณวัดหัวกระบือแห่งนี้ เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลงานทอดกฐินปีพ.ศ. 2564 ปีนี้นะฮะ แล้วก็ในปีนี้ก็ยังมีงานเป็นกรณีพิเศษ โดย มิสไทยแลนด์เวิลด์ พร้อมทีมงานของท่านก็ได้ มีกุศลศรัทธา มาร่วมกันจัดงานประกวด กระทง ประกวดหนูน้อยนพมาศประกวดนางนพมาศและประกวด เทพธิดานางฟ้านะ ในงาน ทอดกฐินสามัคคีในคราวครั้งนี้ด้วยนะ หลวงตาต้องขอโมทนา ในกุศลศรัทธาของทีมงานของมิสไทยแลนด์เวิลด์คุณ อิตริยะคุณหนุ่มคุณบีนะแล้วก็อีกหลายๆท่าน ที่ได้มาช่วยกัน สนับสนุน จัดงานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามของเราเอาไว้ ไม่ให้สูญสลายไม่หายไปนะคืองาน ลอยกระทงเนี่ยโยมเป็นงานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามของโบราณเราต้องรักษาไว้อย่าให้สูญสลายหายไปนะฮะ แล้วก็ยังมีการประกวดกระทงนะประกวดกระทง ประกวดหนูน้อยนพมาศประกวดนางนพมาศแล้วก็มี รางวัล <coughs> ปลอบใจนะทั้งสายสะพาย นะถ้วยรางวัลพร้อมทั้งเงินนะ ในการ ประกวด หนูน้อยนพมาศนางนพมาศและก็เทพธิดานางฟ้านะตั้งแต่รางวัลที่1ก็รู้สึกว่ากำหนดกันไว้ 10,000 บาท 5,000 บาท 3,000 บาท 2,000 บาทตามฐานา นุรูปตาม กำลังที่เราจะได้มอบ ให้เป็นของขวัญของรางวัลกับทุกท่านที่ส่งบุตรหลานเข้ามาประกวด แล้วก็ในงานนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วบริษัทห้างร้านนะฮะบริษัทห้างร้านร้านค้าร้านอาหาร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ มีกุศลศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุน เงินรางวัลหรือถ้วยรางวัลสายสะพาย มอบให้กับผู้ที่ ประกวดชนะเลิศการประกวดกระทงประกวดหนูน้อยนพมาศนางนพมาศก็เชื้อเชิญเจริญพรติดต่อ ได้ที่หลวงตาวัดหัวกระบือหรืออกุ้งนะของอกุ้งนะก็ ติดต่อเข้ามาได้หลวงตาก็จะได้ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อสารมวลชนทั้งไทยทีวี4ช่อง5รายการนี่แหละคิดดีแลนด์และก็รายการ วิถีธรรมวิถีไทยสองแล้วก็รายการเส้นทางเศรษฐีอีกหลายๆช่องทางทั้งโซเชียลแล้วก็จะมีป้าย นะประชาสัมพันธ์ ท่านผู้มีอุปการะคุณแล้วก็ เชิญท่านมอบ สายสะพายมอบเงินรางวัลและถ้วยรางวัลบนเวทีประกวดนะและเวทีนิยมเป็นเวทีมาตรฐาน ของทีมงานของคุณหนุ่มนะคุณหนุ่มแล้วก็คุณบีแล้วก็คุณเรซึ่งเป็นเวทีที่จัดประกวด ทั่วไปนะฮะเป็นเวทีมาตรฐานไฟแสงสีมาตรฐานฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ช่วงนี้โยมก็ยังโทรศัพท์กันมาตลอดกาลตลอดเวลา ถึงการส่งเข้าประกวดก็เกรงว่าจะเป็นอะไร เหมือนกับเล่นพรรคเล่นพวกที่นี่ก็ไม่มีเล่นพรรคเล่นพวกตัดสิน ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมด้วยความ เป็นจริงตาม ความเหมาะสมนะฮะก็ช่วงนี้ก็ต้องฝากงานกฐินนะฮะ ที่จะทอดกันในวัน ศุกร์ ที่ 19 พฤศจิกายนนะโยมก็โทรศัพท์ถ่ายถามเป็นประจำก็ตกลงว่าวันศุกร์ที่ 19 เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน มาร่วมทอดกฐินเป็นวาระสุดท้ายและวันสุดท้ายของเขตการทอดกฐินนะณวัดกระบือแห่งนี้แล้วก็ได้มาร่วมกัน ลอยกระทง ไปบูชารอยพระบาทขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณริมฝั่งแม่น้ำนมทาตทีที่พระองค์ทรงประทับรอยพระบาทไว้ฉะนั้นก็ ญาติโยมท่านสาธุชนวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะเชื้อเชิญเจริญพร โยมมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถนี้ก่อนนะฮะหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีบุญญาฤทธิ์ช่วย เป็นที่พึ่งทางใจโยมมากราบอธิษฐานขอพรแล้วได้ผลสมความมุ่งมา่ปรารถนา มากมายหลายท่านทุกๆวันจะมีโยมมา กราบถวายพวงมาลัยไข่ต้มถวายสิ่งของเครื่องสักการะมากมายและวัดหัวกระบือนี้เปิดอุโบสถทุกวันไม่เว้น วันหยุดนะวันหยุดยิ่งวันหยุดงานหยุดราชการโยมยิ่งมากันมากนะหลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานศรัทธากันมากแล้วก็ยังมาบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะฮะท้าวเวสสุวรรณนี่สีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ปกป้องคุ้มครอง รักษา เคหสถานบ้านเรือนเดี๋ยวนี้โยมในต่างประเทศ ได้รับรู้รับทราบก็บูชากันไปเป็นจำนวนมากนะ แล้วก็ ในงานทอดกฐินธรรมคีในคราวครั้งนี้ก็ท่านที่เป็นเจ้าภาพกฐินองค์หนึ่ง ทางอาจารย์สอนชัยกำหนดไว้ว่า 5,000 บาทก็จะขอ ท้าวเวสสุวรรณมอบให้กับ เจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพองค์กฐินนะ หนึ่งองค์นะองค์กฐินคือมอบท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์ก็มารับ กันขณะนี้ก็รับกันไปเป็นจำนวนมาก ของท่านอาจารย์สอนชัยก็กำหนดไว้ว่า50 กองคณะศิษย์ของท่าน สำหรับญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วก็ยังมารับ ร่มองค์กฐินได้อยู่นะ โยมจะทอดเท่าไหร่ก็ได้ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นว่า ต้อง 5,000 บาทตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา แต่มากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนนะที่มีกุศลศรัทธาแล้วก็ทางวัดก็จะมอบนะท้าวเวสสุวรรณนะ ทางองค์สีเขียวเหนียวทรัพย์สีแดงแรงฤทธิ์แล้วทั้งยังมี สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสิ่งสักการะมากมายหลายอย่างหรือท่านจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะที่จะ ไปแห่ในงานกฐินในคราวครั้งนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรกำหนดไว้ว่าไตรหนึ่งประมาณ500หรือ 1,000 บาทก็จะมอบนะท้าวเวสสุวรรณให้เป็นที่ระลึกเช่นกันวันนี้หลวงตา ได้คุยมาในรายการคิดดีแลนด์เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังแล้วมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินร่วมกับคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเรืองโรจน์และก็เราท่านทั้งหลายก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพมากน้อยตามกำลังศรัทธาก็นับว่าเราท่านทั้งหลายไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์นะใช้โอกาสใช้วันเวลา สร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้เอาไว้เป็นกำไรชีวิตเป็นบุญต้นทุนของเราเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐฝ่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นนะบุญกุศลนั้นจะส่งผลให้เราได้รับความสุขกายสบายใจทั้งขณะทุกจิตทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจแม้จะล่วงลับดับจิตไปแล้วบุญกุศลก็จะส่งผลให้เราไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่สืบต่อไปในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกิ่งวิบูลย์สุขท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และเทพกุมารไข่เทพทันใจตลอดทั้งทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกศาสดาทุกศาสนากล่าวขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขอเชิญท่านได้โปรดเมตตาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญมีบุญเป็นต้นทุนตลอดปีตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและงดเว้นการสัมผัสเพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากไวรัสโควิด -19 ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเล 19 ตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ โดยเฉพาะวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 วัดหัวกระบือก็จัดให้มีงานทอดกฐินสามัคคีนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมงานบุญด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 005800 ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ดูช่อง 5 กฎหมายเลข 5 เริ่มวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
10 นิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย 10 นิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมด3 ชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้ง ว่า มประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมา276 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2281นะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี
บุญเหลือล้น
้
กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนาทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไร้สิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเล19แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม.
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มา36 ปีก็นานแล้วโน ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมโตญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างท งนาคราชด้วยสี เป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระราม2เลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดี
ี
2284516199 เลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
หมายเลข 2602023456 ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบูลย์
ียน 024150532 คือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ เบอร์มือถือ 0875005800 หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800